ได้ร่วมกันสร้างองค์พระพรหมนะพระพรหมปางไหน พระพรหมปางบายนนะครับ ในพระพรหมปางบายนนั่นเองนะซึ่งในจักรวาลแล้วไม่สามารถขาดพระองค์หนึ่งเพราะไม่สามารถขาดสามพระองค์ได้คือพรหมศิวะนารายณ์ พรหมนารายณ์ศิวะไม่สามารถจะขาดพระองค์หนึ่งพระองค์ใดได้ นะทางเทวาลัยเราก็มีทุกๆพระ ไม่สามารถขาดพระองค์หนึ่งพระองค์ใดได้ในหลักการของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะวันนี้นะเราก็จะได้เรียนรู้ไปว่าโอ้จริงๆแล้วต้องมีทำไมเราต้องสร้างนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่จริงๆมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในดวงจิตนะในดวงจิต ในดวงจิตของพวกเราเราจะเห็นคุณค่ามากๆเมื่อจิตเราออกเวลาอันมาถึงแล้วนะครับก็ขอให้เราจุดธูปเพื่อบูชาแห่งวันมหา
วะกตุ
อวิคิตจิตตาปริตังพนันตุ สัทธิเประเทจกามีตรุวนคาเน เคหวัตถุมหิเคเต อุมาจยันตุเทวาชรทวิสเม สาธุ ขออัญเชิญ พระธาตุเจ้า ขอนอบน้อมต่อองค์มหาสดาองค์ศิวะเจ้า องค์พระพิฆเนศ องค์พระแม่อุมา องค์มหาเทพมหาเทวี ทุกๆพระองค์ทุกชั้นฟ้า ทั่วแคว้นแสนโกฏจักรวาล ขอพระองค์เหล่านั้น โปรดมีเมตตา ลงมาเพื่อรับการบูชา เพื่อรับการสรรเสริญ เพื่อรับการ บูชาแห่งอารตี ในพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ ในราตรีนี้เถิดพระเจ้าข้า สาธุ ขั้นตอนแรกก็คือเอาน้ำก่อนนะครับอย่าเพิ่งใช้นมนะครับใช้น้ำบูชาก่อนนะครับขั้นตอนแรกเอามา
मृत्योर्मुक्षीयमामृता। ॐ नमो भगवते रुद्राय भर्गो देवस्य सदा प्रचोदयात्। ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनात् मृत्योर्मुक्ष नमो नमः। ॐ नमो भगवते रुद्राय नमो नमः। ॐ नमः शिवाय। ॐ नमः शिवाय। मृत्योर्मुक्षीयमामृता। ॐ तत्पुरुषाय विद्महे महादेवा सुगन्धे तनो सदा प्रचोदयात्। ॐ
สุปมัญญัมสุปมัญญัมกาชีวตันวยานมาโอมสีมาตาจักกันมาตาเอกามาตามุกัมปีการากุปาติรากาวาราจารากุปรามัทราธารีกุญญาวิหาริเมียราภพุกิริธารีสวามีสรณัมสรณัมอายปะสวามีเยสรณัมสรณัมโพนายปะโพนายปะดีนาดดนาวาเสียราสวามีเยโอม โอม โอม สันติ สันติ สันต่อทีไปเราจะถวายเครื่องบรรณาการเขาเรียกว่าผงฮาวัน นะครับผงฮาวันเป็นผงที่นำมาจากประเทศอินเดียเพื่อน้อมนำถวายเพื่อเป็นเครื่องสักการะแด่องค์พระศิวะเจ้าในพิธีกรรมแห่งการบูชากองปูนนะครับเขาเรียกว่าพิธีโฮมัม โอมตัตปุรุชายาวิตมาหิมหาเทวายาดีมาหิตันโนรุดดาปโจเดยาสวาหา
สวาหา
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 สวา
สวาหา
สว วา
स्वाहा
สวา
स्वाहा।
โอมคณปตเยนะมหาโอมสุริยานมหาโอมเดเวนะมหาโอมนะโมนารายณายะนะมหาโอมวินาเวนะมหาสวา
स्वाहा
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 สวา
स्वाहा।
โอมปุราปุวาชวหาตัชวิตุนวาเรเนียมบาโกเดวาเชียดิมาหิดิโยโยโนปโชดยาสวา
स्वाहा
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 สวา
स्वाहा।
โอมตัตปุรุชายะวิตมาหิมหาเทวายาดิมาหิตันโนรุดดาปโชดยาสวา
स्वाहा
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 สวา
स्वाहा।
สวา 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 จับดอกไม้ที่มือคนละหนึ่งดอกนะครับและตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานจิตวันนี้พวกเราได้มาน้อมถวายนะเครื่องบรรณาการดอกไม้แด่องค์พระศิวะเจ้านะพระองค์นะในความเชื่อของไสยวนิกายองค์พระศิวะเมื่อรับคำกราบอัญเชิญแล้วจะเสด็จลงมาที่กองปูนนี้ที่เตาไฟนี้จะเป็นเครื่องเชื่อมต่อระหว่างมนุษย์กับสวรรค์ระหว่างคลื่นพลังงานแห่งธรรมชาติก็คือจักรวาลกับโลกมนุษย์เชื่อมได้ด้วยไฟกองนี้ไฟกองนี้มหัศจรรย์มากนะครับสิ่งที่พระองค์เคยตรัสบอกว่าสิ่งที่พวกเธอรู้นั้นเป็นเพียง1 ใน 10 1 ใน 100 1 ใน 1000ของจักรวาลเท่านั้นยังมีอีกมากมายในจักรวาลนี้ที่เราเธอทั้งหลายยังไม่รู้เลย นะครับ สิ่งนั้นอยู่ที่ไหน สิ่งนั้นอยู่ที่กองไฟ เพราะฉะนั้นฤาษีนักบวชนักพจน์เขาถึงบูชาแห่งไฟ พิจารณาในไฟ บูชาในไฟ รู้แจ้งในไฟ เพราะไฟกองนี้สามารถดับภพดับชาติได้ ไม่กลับมาเกิดอีกแล้วนะครับ ตามความเชื่อของไสยวนิกายนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราได้ทำในสิ่งมหัศจรรย์นะครับ ในขณะที่เราน้อมถวายนี้ให้เราตั้งจิตนะครับ อโนรุตาปจุดายาเต พิธีกรรมสุดท้ายก็คือพิธีอารตีบูชา เราจะได้ทำพิธีบูชาต่อพระองค์นะครับ หันหน้าไปทางพระศิวะทุกท่านเลยนะครับ ไฟอารตีกำลังถูกจุดลุกขึ้น การบู
कर्पूरी गौरं कर्पूरी गौरं करुणावतारं संसार सारं भुजगेन्द्रहारं
หันหลังกลับมาเลยครับ
सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवामि सरितं नमामि। कर्पूरी गौरं करुणावतारं संसार सारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवामि सरितं नमामि। कर्पूरी गौरं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवामि सरितं नमामि। भवं भवामि सरितं नमामि। कर्पूरी गौरं करुणावतारं संसार सारं भवं भवामि सरितं नमामि। कर्पूरी गौरं करुणावतारं संसार सारं भुजतं हृदयारविन्दे भवं भवामि सरितं नमामि।
जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता जकी पार्वती पिता महादेवा, माता जकी पार्वती पिता महादेवा। एक दंत दयावंत चार भुजाधारी, माथे पर तिलक शोभे मूस पे सवारी, माथे पर तिलक शोभे मूस पे सवारी। पान चढ़े फूल चढ़े और चढ़े मेवा, पान चढ़े फूल चढ़े और चढ़े मेवा। लड्डुअन के भोग लगे संत करें सेवा, लड्डुअन के भोग लगे संत करें सेवा। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, लड्डुअन के भोग लगे संत करें सेवा।
หน้าที่การงานเราจะอธิษฐานนะครับ อธิษฐาน
ฟ้อนครับฟ้อนอยู่